สวัสดีครับผมน้องโตเกียวครับ
สวัสดีครับโอ้โห วันนี้ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกมือนี้ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกแล้วก็มาออกรายการวิทยาแรกพี่น้องแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์ในรายการเลย
มีเซอร์ไพรส์ในรายการ
ไอ้แบบไงเลยใช่ไหมใช่ไหม
นนเกียว
ใช่ไหม
น้องนนเกียว
หนึ่งสองสาม ตุ้มแช่ตุ้มแช่ตุ้มแช่ตาติ่งหน่อยตาติ่งหน่อยตาติ่งหน่อยวันนี้คุณพ่อแต่งลูกประมาณนี้คุณแม่ลูกประมาณนี้คุณลูกลูกประมาณนี้ดำแดงวันนี้น่ะ
เอาว่ะ
ไปเอาไปอุ้มกันดำแดง
ที่จริงถ้าน้องไม่ตกใจน้องจะไม่ร้องนะน้องตกใจเสียงดังก็เลยร้องเลย
ใช่ไหม ตอนแรกเลยเห็นบอก
เออตกใจตอนที่พิธีกรเข้ามาแล้วก็เสียงดังน้อง
เจ๊
ใช่ไหม
สะดุ้งเลย
คุณเตอร์บอกว่าเหมือนตุ๊กตามาตอนโยก
อีหลีคือตุ๊กตาอีหลี
ตอนใดก่อน
ตอนที่ว่าบอสแพ้วยกโตเกียวไปให้บอสบิ๊กแล้วบอสบิ๊กยกโตเกียวไปว่าคือตุ๊กตาน้องเก่งยงสิไหม
ยกไปยกมาแล้วยกตุ๊กตา คือเหมือนน้องเกรงอ่ะเห
คือตุ๊กตาเลยแล้วใส่ชุดเหมือนตุ๊กตาไง
มือนหนูเกรงมากเลย
วันนี้ผมมาออกทีวีช่อง3รอติดตาม
กินน้ำไหมคะ
เกือบหมู่บ้านเนี่ยกระโดดทีวีพี่น้อง
กินน้ำไหม
แต่ว่ารายการเนี้ยคุณพ่อคุณแม่เคยมาออกแล้วนะครั้งหนึ่งอันนี้ครั้งที่2
ตอนนั้นมา
เพื่อนบอกว่ากันจะมาออกอีกต้องเอาอีกเพื่อนนึงจะออกอีกเพื่อนมา
นาริตะ นาริตะโอ้
นี่นะครับนี่นะครับชุดรอเลยชุดออกอากาศที่ป้าเปิดออนแอร์ปีหน้ากันมา
ปีละลูก
ปีหน้าก็คือมกราก็เดินหน้าดีกว่า
ก็เดือนกว่าอ๋อคือเบ๋เหรอลูกมาหาแม่
เป็นเทปแรกของอัน
ปี
ปี67
ดึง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 
อ้าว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  เว้ยขี่แตกวะ บ่ขี่
บ่ขี่แต่ว่าเหี่ยวเต็ม
เหี่ยวเต็ม
โอเค เหี่ยวเต็มแล้วกระเป๋า
จะเปลี่ยนไหม
ไปเปลี่ยนอยู่ในรถบุล่ะ
มา
โอเคครับบ๊ายบายครับ